ห้า เทคนิคครับที่จะทานคาร์โบไฮเดรตให้ไม่อ้วนนะครับ น่าจะทราบกันอยู่แล้วครับว่าความอ้วนโดยส่วนใหญ่มักเกิดจากเจ้าคาร์โบไฮเดรตแป้งหรือน้ำตาลนี่แหละครับ มาดูกันครับว่า ห้า เทคนิคนี้เมื่อท่านทานเมื่อท่านทำได้ ความอ้วนจะไม่กลับมาเยือนท่านอีกครับสวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง ห้า เทคนิคครับที่จะทานคาร์โบไฮเดรตให้ไม่อ้วนนะครับ น่าจะทราบกันอยู่แล้วครับว่าความอ้วนโดยส่วนใหญ่มักเกิดจากเจ้าคาร์โบไฮเดรตแป้งหรือน้ำตาลนี่แหละครับ มาดูกันครับว่า ห้า เทคนิคนี้เมื่อท่านทานเมื่อท่านทำได้ ความอ้วนจะไม่กลับมาเยือนท่านอีกครับก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปครับ ห้า เทคนิคทานคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งหรือน้ำตาลนี่แหละครับ ให้ผอมให้ควบคุมน้ำหนักได้และให้สุขภาพดีครับ ข้อแรกครับ ให้เลือกชนิดของคาร์โบไฮเดรตที่ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คาร์โบไฮเดรตที่เราเลือกทานเนี่ยใกล้เคียงธรรมชาติเนี่ยการย่อยการสลายการดูดซึมเนี่ยจะเป็นไปได้ยากกว่าปกติกินไป สิบ ส่วนอาจจะดูดซึมแค่ แปด ส่วน เจ็ด ส่วนหรือ ห้า ส่วน แต่ถ้าเกิดท่านเลือกคาร์โบไฮเดรตที่เขาเรียกว่าผ่านการปรุงแต่งผ่านการขัดสีผ่านการแปรรูปเนี่ยมักจะดูดซึมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ คราวนี้เรามาลงรายละเอียดลึกนิดนึงสำหรับคาร์โบไฮเดรตก็คือว่ามันแบ่งเป็นเชิงเดี่ยวแล้วก็เชิงซ้อนครับสำหรับคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวเนี่ยก็จะเป็นพวกข้าวขาวน้ำตาลต่างๆนะครับเบเกอรี่แบบนี้ดูดซึมเร็วไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แนะนำแบบเชิงซ้อนมากกว่าเป็นแบบไม่ค่อยผ่านกระบวนการดูดซึมยากดูดซึมช้าอิ่มนานนะครับก็เช่นข้าวกล่องข้าวซ้อมมือธัญพืชขนมปังโฮลวีตเผือกมันอะไรพวกนี้นะครับทานปุ๊บสุขภาพดีอิ่มนานนะครับไม่กระตุ้นให้ตับอ่อนหลั่งอินซูลินไปไปขึ้นลงเร็วๆก็จะทำให้ควบคุมน้ำหนักได้ดีครับคราวนี้มาต่อกันที่ข้อที่สองครับแนะนำให้ทานคาร์โบไฮเดรตแป้งหรือน้ำตาลพร้อมกับอาหารอย่างอื่นอย่าไปทานเดี่ยวๆบางเช้าเช้าบางทีนะครับทานกาแฟดำนะครับดูสุขภาพใช่ไหมแต่ว่าไปทานกับครัวซองขาวๆสวยๆเลยแยมโอ้โหคาร์โบไฮเดรตล้วนครับไม่มีอย่างอื่นเลยแบบนี้ดูดซึม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะครับทานคู่กับโปรตีนคู่กับไขมันลดการดูดซึมเนี่ยเยอะมากๆอาจจะลดลงถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเลือกคาร์โบไฮเดรตให้ถูกต้องเช่นทานเป็นขนมปังโฮลวีตนะครับอกไก่สไลด์อ่าอะโวคาโดแล้วก็ถั่วนะครับเป็นแซนด์วิชใช่ไหมแซนด์วิชอกไก่อะโวคาโดถั่วโอ้โหสุขภาพสุดๆแบบนี้ครับกินขนมปังกินคาร์โบไฮเดรตกินครัวซองที่เป็นแบบอ่าไม่ขัดสีนะครับครัวซองไรซ์เบอร์รี่ก็ได้ครัวซองโฮลวีตก็มีนะครับเยอะแยะเลยนะครับ มีให้เลือกสรรมากมายนะครับก็จะทำให้ท่านควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดีครับคราวนี้มาต่อเทคนิคข้อที่สามกันบ้างครับนั่นคือแนะนำให้ทานอาหารไม่เกินสามมื้อบางท่านงงบอกเฮ้ยเกินสามมื้อมันก็อ้วนสิก็ต้องบอกงี้ครับว่ามีหลายๆท่านเนี่ยลดน้ำหนักโดยการพยายามทานมื้อเล็กๆ ห้าถึงหก มื้อต่อวันคือถามบอกว่าถ้าท่านทานมื้อเล็กได้จริงเนี่ยมันก็อาจจะพอช่วยได้ครับแต่การวิจัยมันมีมาแล้วครับว่าท่านจะทานสามมื้อหรือห้ามื้อเนี่ยมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่มันก็ลดน้ำหนักได้เท่าเดิมนั่นแหละ แต่เวลาท่านทานห้ามื้อท่านมักจะ หลอกตัวเองว่าทานน้อยและส่วนใหญ่จะทานเยอะก็ยิ่งทำให้อ้วนรวมทั้งการทานคาร์โบไฮเดรตทั้งห้ามื้อมีผสมกันอยู่อย่างเงี้ยก็จะทำให้อินซูลินของท่านเนี่ยพุ่งขึ้นพุ่งลงอย่างรวดเร็วนะครับเขาเรียกว่า spike insulin spiking ก็จะทำให้การควบคุมน้ำหนักยากขึ้นไปอีกหงุดหงิดง่ายขี้โมโหแถมอ้วนง่ายอีกเครียดง่ายอีกนะครับก็ไม่แนะนำนะครับมาต่อกันที่ข้อที่สี่ครับทานคาร์โบไฮเดรตในเวลาที่ถูกต้องและไม่ทานในเวลาที่ไม่ควรทานครับในเวลาที่ถูกต้องคืออะไรก็แนะนำนะครับก็คือคาร์โบไฮเดรตก็ทานตามสามมื้อตามปกตินั่นแหละครับแต่มื้อเย็นลดลงหน่อยนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทานท่านจะออกกำลังกายให้ทานก่อนออกกำลังกายประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับเพื่อจะได้นำไปใช้ตอนขณะออกกำลังกายได้อย่างดีเยี่ยมครับรวมทั้งกับออกกำลังกายเสร็จก็ให้ทานภายในหนึ่งชั่วโมงนั้นก็จะทำให้ท่านเอาคาร์โบไฮเดรตส่วนนี้ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจะได้ไม่นำเก็บไปเป็นไขมันในร่างกายนะครับนี่ก็คือเทคนิคนะครับก็คือทานในช่วงเวลาที่ถูกต้องและไม่ทานในช่วงเวลาที่ไม่ควรทานโดยเฉพาะช่วงก่อนนอนแบบนี้ไม่ควรทานเลยนะครับก่อนนอนเนี่ยทานปุ๊บเนี่ยอินซูลินเนี่ยจะพุ่งขึ้นสูงเร็วกว่ามากกว่าปกติทำให้เราควบคุมน้ำหนักได้ยากมากๆนะครับมาต่อกันที่ข้อสุดท้ายครับคืออย่าเครียดกับการลดน้ำหนักมากเกินไปโดยเฉพาะการควบคุมคาร์โบไฮเดรตครับคาร์โบไฮเดรตทำให้เรามีความสุขครับการกินขนมการกินนู่นกินนี่ทำให้เรามีความสุขเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านลดน้ำหนักนะครับในหนึ่งสัปดาห์อยากให้มี cheat day หรือวันที่โกงอ่ะกินขนมได้กินอะไรได้เนี่ยสักอาทิตย์ละหนึ่งวันหรืออาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง มื้อนะครับอาจจะเป็นมื้อวันพุธกับมื้อวันอาทิตย์ก็ได้นะครับหรือมื้อวันเสาร์ก็ได้นะครับมันจะได้แบบเออมีความสุขกลางอาทิตย์กับปลายอาทิตย์นะครับจะได้ไม่เครียดเพราะเราเครียดมากเกินไปเนี่ย มันก็กลับมาอ้วนครับเพราะความเครียดทำให้อ้วนนั่นเองครับและการมี cheat day ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยเรายังมีการระบบเผาผลาญเหมือนเดิมนะครับก็จะทำให้ควบคุมความอ้วนได้เป็นอย่างดีมีระยะเวลายาวนานนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท๊อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ